สวัสดีครับผมนะครับพาพี่น้องมารีวิวนะครับคีย์บอร์ด Yamaha PSR อี สี่ สี่ สาม เด้อนะครับตัวนี้ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ บ่าวต้าเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งเด้อเลยพาพี่น้องมารีวิวเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็คีย์บอร์ดก็ บ่ค่อยมีขายนะครับเลยพาพี่น้องมาเบิ่งสภาพอีก อารอบหนึ่งนะครับพี่น้องเป็นคีย์บอร์ด Yamaha PSR อี สี่ สี่ สาม เด้อนะครับตัวนี้ก็สิมีห้อยหมองนี้นะครับห้อยขีดข่วนหน่อยหนึงนะครับหมองนี้เด้อพี่น้องเด้อคีย์ตัวนี้ก็ออกเหลืองๆแน่นะครับบ่ได้คีย์บ่ได้ขาวแต่ว่าคีย์ยังแน่นนะครับ คีย์แน่นครับคีย์แน่นคือคีย์ของอ่าของใหม่ๆเลยเด้อพี่น้องแต่ว่าอ่าเขาจะคีย์ขาวซื่อๆนะครับแต่ว่าพวกฟังก์ชันพวก option พวกเห็นบ่พี่น้อง หมองนี้นะครับความคมชัดงามชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อบ่าวต้ากับพาพี่น้องมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับว่าตัวนี้มัน มีคุณสมบัติแบบไหนเสียงมันดีบ่นะครับบ่ได้อัดใส่มิกเซอร์เด้ออัดแบบสดๆให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อครับ ลองมาเปิดฟังให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ครับตัวนี้เสียงดีเด้อพี่น้องเด้อ เอามาพาพาพี่น้องมาฟังเสียงจักหน่อยนะครับแต่ว่าเล่นมือเดียวก็ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับอาจจะบ่ค่อยถนัดปานใดนะครับ จังหวะสองไม้เนาะพี่น้องเนาะ ครับจังหวะสองไม้นะครับเฮาไปเล่นเพลงแนวพรศักดิ์ก็ได้เด้อนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับบ่ฮู้ว่าสิถ่ายอีหยังให้พี่น้องได้เบิ่งจะมีคีย์บอร์ดเข้ามาอีกอยู่เด้อพี่น้องเด้อราคา ห้าพัน กว่าบาทเด้อพี่น้องผู้ใดหาไว้นะครับคีย์บอร์ดที่เข้ามาอีก สองสาม มื้อราคา ห้าพัน กว่าบาทเป็นเล่นจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานได้คือกันเด้อครับเอาไว้ฝึกหัดเล่นนะครับเล่นจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานได้ราคา ห้าพัน กว่าสิเข้ามาเร็วๆนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดงบน้อยก็เตรียมเงินเอาไว้โลดสภาพงามๆเด้อ นะครับตัวนี้เสียงดีคือกันครับ ตัวนี้เป็น พี เอส อาร์ อาร์ อี ซี ซี สาม นะครับตัวนี้เสียงดีเด้อพี่น้องครับ โอ้เสียงดีครับ ผู้ใดหาอยู่ก็ได้นะครับตัวนี้ราคาเก้าพันห้าเด้อพี่น้องเด้อราคารวมส่ง ตัวนี้เป็นเสียงแคนนะครับ ต้องเล่นสองมือเด้อแคน พาพี่น้องมาเบิ่งรีวิวไปเรื่อยๆ เสียงแอคโคเดียน เป็นคีย์บอร์ด Yamaha PSR E สี่สี่สาม ราคา เก้าพันห้าร้อย สภาพถือว่างามเลยแหละครับงามใส่ได้แต่ว่าติดที่ว่าคีย์มันเหลืองคีย์เหลืองแต่ว่าคีย์บ่ได้โยกเด้อพี่น้องเด้อคีย์ยังแน่นนะครับคีย์ยังแน่นคือของใหม่ๆเด้อครับแต่ว่าคีย์เขาเหลืองซื่อๆนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นพิณโป่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้จะเล่นจังหวะต่อเนื่องได้ห้าจังหวะพี่น้องเล่นไปยังโอ้ สิใส่จังหวะในกะล็อกไว้ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อหาจังหวะนะครับตัวนี้แล้วบ่าวต้าก็สิเอาลงไว้ในเครื่องอีกนะครับบ่ต่ำกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ จังหวะให้พี่น้องเอาไปเล่นให้ จนขี้คร้านเล่นพู้นแหล้วนะครับจังหวะบ่อึดนะครับ จะแม่นเสียงซ้อตัวนี้เพิ่นม่วนคักหลายครับพี่น้องเอ้ยนะครับ ฟังเสียงซ้อนะครับเสียงโหวดนะครับเสียงโหวดเสียงพิณบ้านเฮา เสียงโบดเสียงซ้อเสียงพิณนะครับ โอ้ยเนาะจะแม่นคักหลาย โทรมาสอบถามได้เด้อพี่น้องบ่เอาก็บ่เป็นหยังเด้อนะครับ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด Yamaha PSR อี ซี สี่ สาม ราคา เก้าพันห้าร้อยรวมส่งลงจังหวะให้แต่งเสียงให้เรียบร้อยเซ็ตระบบให้เด้อนะครับ อ้าวนะครับ คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้เด้อพาพี่น้องมาอัปเดต สถานะคีย์บอร์ดตัวนี้เหลือ PSR อี ซี สี่ สาม ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเข้ามาอีกตัวหนึ่งราคา ห้าพัน กว่าบาทพี่น้องจับจองไว้เด้อสภาพใหม่ๆงามๆเด้อเดี๋ยวสิมีคีย์บอร์ดเข้ามาใหม่อีก สองสาม มื้อราคา ห้าพัน กว่า ห้าพัน ปลายแหละพี่น้องนะครับ ห้าพัน ปลายเด้อเล่นจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานได้นะครับพี่น้องถือเงินไว้ถ่าไว้ไว้รถเด้อนะครับอ่าคลิปนี้บ่าวตาก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องเด้อครับผม สวัสดีครับไปแล้วครับ เอาลืมบอกเบอร์โทรตัวละ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม นะครับบ่าวตาพ่อลูกสามครับสวัสดีครับ